หนึ่งสองครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอสวัสดีคณะทัวร์ทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะจอดลงถ่ายภาพนะครับตามจุดต่างๆนะครับผม ครับผมไร่องุ่นแห่งนี้นะครับตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2546 นะครับ พื้นที่หมดครับผม 1,200 ไร่นะครับเราก็แบ่งเนื้อที่ออกเป็น2โซนนะครับหลักๆโซนที่ก็พัฒนาไปแล้วประมาณ500กว่าไร่โซนที่2นะครับ อยู่ระหว่างโครงการนะก็คือสวนกล้วยไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็เป็นลานคอนเสิร์ตนะครับ ครับผมด้านซ้ายด้านขวาระวังนิดนึงนะครับพาลงน้ำนะครับ ส่วนโซนหน้ากังหันลมนี้ก็มีหลายรายการนะที่มาถ่ายทำแล้วก็ละครเป็นบางเรื่องนะฮะ เรื่องล่าสุดก็คือรักปาฏิหาริย์แล้วก็รักประกาศสิทธิ์นะที่มาถ่ายที่นี่นะครับผม ระวังนะครับด้านซ้ายขวา ครับผมจะจอดให้ทุกท่านลงถ่ายภาพในโซนนี้ประมาณ10 นาทีเดี๋ยวหลังจากนั้นเปลี่ยนจุดถ่ายภาพ คือโซนหน้ารีสอร์ทนะครับครับผมที่นี่เรามีรีสอร์ทด้วยกันทั้งหมดประมาณ11หลังจะเป็นชื่อภาพยนตร์แต่เรื่องที่คุณสุภาษาแสดงมาตั้งเป็นชื่อบ้านแต่ละหลัง ภายในบ้านก็ตกแต่งภาพต่างๆนะครับที่เคยแสดงนะครับ ส่วนหน้ารีสอร์ทนี้นะครับจะอยู่ ด้านข้างของเขาชีจันทร์นะครับเป็น background นะฮะ ครับผมส่วนโดมสีขาวโซนด้านในนี้นะครับเป็นโดมองุ่นเราปลูกองุ่นไว้โซนด้านในเพื่อรองรับลูกค้าในช่วงฤดูฝนนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นองุ่นรับประทานผลสดทั้งหมดเลยนะครับ นี่สามารถออกได้ทุกฤดูไม่ต้องกลัวฝนกลัวแมลงกลัวเชื้อรานะครับอันนี้ต้นทุนจะสูงนะครับ นี่อยู่ในช่วงระยะการช่อดอกนะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะให้ท่านเดี๋ยวลงถ่ายภาพ
ซองกล้องของใครครับหายสีขาวซองกล้องสีขาวใครอยากได้มารับที่ผมนะครับ รับเป็นสีขาวครับ พี่บอย